สวัสดีครับเรื่องเด็ด 7 ยับกับ channel ของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวตำนานวีรบุรุษของชาติผู้ถูกขับไล่ จากการแพ้ของทัพอินทรีเหล็กเยอรมันนะครับซึ่งเป็นการแพ้ที่ช็อกโลกอย่างมากที่แพ้ต่อนอร์ทมาซิโดเนียคาบ้านตัวเองไป 1-2 ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกของโซนยุโรปเมื่อกลางสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยจนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเพราะว่านี่คือการแพ้ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในรอบ 20 ปีและก็เป็นการอยู่สถิติการไร้พ่ายในรอบคัดเลือกไว้ที่ 35 นัดโดยครั้งล่าสุดเนี่ยที่เยอรมันแพ้เนี่ยคือปี 2001 ที่แพ้อังกฤษคาบ้านไป 5-1 ในตอนนั้นแต่ตอนนั้นเนี่ยแพ้อังกฤษก็ถือว่ามันก็ถือว่ายับเยินเลยครับแต่ก็ดูไม่ค่อยจะแบบเหมือนกับนอร์ทมาซิโดเนียสักเท่าไหร่นะครับซึ่งนอร์ทมาซิโดเนียเนี่ยอยู่อันดับที่ 65 ของโลกทำให้ทางเลิฟเนี่ยถูกวิจารณ์อย่างหนักรวมถึงทางแวร์เนอร์เองเนี่ยก็โดนไม่ต่างกันสำหรับทางแวร์เนอร์เนี่ยโดนถึงขนาดที่ว่าสื่อมาซิโดเนียเนี่ยทำภาพบัตรประชาชนให้กับแวร์เนอร์เลยทีเดียวเพื่อแสดงความขอบคุณที่พลาดลูกหมูหกจนมีส่วนให้มาซิโดเนียเนี่ยบุกเอาชนะเยอรมันได้ 2-1 ในเกมนั้นซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ครับทางเยอรมันเนี่ยก็เพิ่งจะแพ้ต่อสเปนมาแบบยับเยินในศึกฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกเมื่อพฤศจิกายนในปี 2020 ที่ผ่านมาโดยเกมนะครับอินซีเหล็กเนี่ยบุกไปแล้วก็พ่ายแพ้ต่อสเปนแพ้ไปถึง 6-0 แบบหมดสภาพยับเยินมากๆครับเจอฟรานตอเลสเนี่ยซัดแฮตทริกเข้าไปให้แล้วก็มีโรดี้อีกอาวาโรโมราตาและก็มิเกลโอยาซาบาลซัดกันไปคนละ1ประตู 6-0 ครึ่งโหลไปเยอรมันยังเจ็บช้ำกันเลยอยู่ทีเดียวนะครับด้วยผลการแข่งขันกับสเปนในเกมนั้นเนี่ยถือว่าเป็นความพ่ายแพ้ที่ย่อยยับที่สุดของเยอรมันในรอบเกือบ 90 ปีนับตั้งแต่เกมกระชับมิตรที่แพ้ต่อออสเตรียไป 6-0 เมื่อพฤษภาคมในปี 1931 ขณะเดียวกันครับก็โดนทางด้านของสเปนเนี่ยไล่ไป 6-0 ตอนนั้นทำให้หลายๆคนเนี่ยเริ่มคิดว่าโอ้โหมันเหมือนกับเมื่อปี 1931 เลยว่าซึ่งเป็นการทำลายสถิติในแมตช์การแข่งขันอย่างเป็นทางการนะครับที่เดิมทีเนี่ยทีมฟุตบอลเยอรมันตะวันตกเนี่ยก็เคยแพ้ต่อฮังการีไป 8-3 ในศึกฟุตบอลโลกในปี 1954 เมื่อนานมาแล้วแต่ว่าถ้าหากรวมผลการแข่งขันทุกรายการเนี่ยความพ่ายแพ้ที่ขาดลอยที่สุดของเยอรมันเป็นเกมที่แพ้ต่ออิงแลนด์อาเมเชอร์ยับเยินถึง 9-0 ในเกมกระชับมิตรเมื่อปี 1909 แต่ถึงยังไงเนี่ยมันก็เป็นความยับเยินที่ไม่น่าให้อภัยอยู่ดีนั่นแหละครับผมไอ้ 90 เนี่ยมันนานมาแล้วครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าเยอรมันเนี่ยนี่คือแชมป์โลกนะครับในปี 2014 ถึงแม้ว่าในปี 2018 เนี่ยจะตกรอบแรกแต่ดูแล้วยังไงก็ไม่น่าแพ้ต่อนอร์ทมาซิโดเนียและก็เป็นการแพ้คาบ้านซะด้วยครับ และถึงแม้ว่าการแพ้มาซิโดเนีย 2-1 เนี่ยมันอาจจะดูไม่ได้ขาดลอยแต่ถ้าดูจากชื่อชั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเยอรมันเหนือกว่าเยอะครับแถมรูปเกมเยอรมันเนี่ยมีโอกาสยิงเข้ากรอบทั้งเกมเพียงแค่2ครั้งเท่านั้นขณะที่มาซิโดเนียเนี่ยมีถึง4ครั้งเลยด้วยกันมันแสดงให้เห็นถึงวิกฤตของเยอรมันอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าได้แค่ครองบอลแต่ว่าจบทำสกอร์ไม่ได้ทำให้ตอนนี้เนี่ยโยคิมเลิฟสิ้นศรัทธาต่อแฟนบอลไปแล้วถึง 87% นะครับเพราะว่าไม่มีใครเชื่อในฝีมือของโยกี้เลิฟคนนี้อีกแล้วโดยแฟนบอลเนี่ยต่างคิดว่าเขาไปได้ไม่ไกลแน่ๆในยูโรที่จะถึงนี้โดยมีการพบผลสำรวจ 87% อยากให้เขาเนี่ยพ้นตำแหน่งก่อนยูโรที่จะเริ่มขึ้นและก็อีก 41% เนี่ยคิดว่าทีมจะตกรอบแบ่งกลุ่มในยูโรหนนี้ก็คือตกรอบแรกนั่นแหละครับโดยผลการสำรวจนี้เนี่ยมาจากกลุ่มตัวอย่าง 250,000 รายครับจากทางบิลหนังสือพิมพ์ชื่อดังของเยอรมันเนี่ยจัดทำขึ้น และพบว่าเหลือแฟนบอลเพียงแค่ 13% เท่านั้นครับที่ยังพอเชื่อมั่นในตัวของโยกี้เลิฟว่าจะทำทีมไม่ดีในยูโร 2020 ที่จะเตะกันในกลางปีนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเขาเรียกกันว่ายูโร 2020 ถึงแม้ว่าจะเตะปี 2021 ก็ตามนะครับขณะที่ใน 41% นะครับเชื่อว่าทีมชาติเยอรมันเนี่ยจะล้มเหลวในยูโร 2020 นี้แล้วก็จะตกรอบแบ่งกลุ่มเมื่อพวกเขาเนี่ยอยู่ใน Group of Death นะครับเจอกับฝรั่งเศสโปรตุเกสแล้วก็ฮังการีในกลุ่ม F Group of Death นี้นั่นเองนะครับและก็มีเพียงแค่7%เท่านั้นจากผลสำรวจที่เชื่อว่าเยอรมันจะไปถึงรอบรองชนะเลิศและเหลืออีก 5% ที่คิดว่าจะได้เข้าชิงต้องบอกว่าเป็นผลโพลที่ดูน้อยมากๆจริงๆนะครับนอกจากนี้ครับจากการสำรวจเนี่ยแยกออกมาอีก 72,000 กลุ่มตัวอย่างอีก 37% มองว่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนัดล่าสุดจากแท็กติก และก็ขณะที่ 35% เนี่ยเชื่อว่าความผิดพลาดมาจากการจัดทีมของโยกี้เลิฟก็เอาง่ายๆเลยครับโยกี้เลิฟรับไปเต็มๆจากผลโพลทั้งหมดที่ว่ามานี้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ครับเลิฟเนี่ยก็ถูกกดดันอย่างหนักมาแล้วนะครับเมื่อตอนที่เขาเนี่ยแพ้ต่อสเปนไปยับเยิน 6-0 ในเกมยูฟ่าเนชั่นลีกแต่สุดท้ายเนี่ยโยกี้เลิฟก็ได้รับเสียงโหวตจากทางสมาคมว่าโอเคคุณได้รับความไว้วางใจแล้วก็ได้คุมทีมต่อไปนะครับแต่ท้ายที่สุดนะครับเลิฟก็ได้ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าจะก้าวลงจากตำแหน่งที่ทำงานมา 15 ปีหลังจากจบยูโรหนนี้โดยเลิฟนะครับเข้ามารับบทบาทผู้จัดการทีมเยอรมันเนี่ยในปี 2006 หลังจากจบฟุตบอลโลกในตอนนั้นซึ่งเขาเนี่ยเข้ามารับคุมทีมชาติเยอรมันตั้งแต่ปี 2006 ในวันที่ 12 กรกฎาคมในปีนั้นโดยเขาเนี่ยคุมทีมทั้งหมด 192 เกมนะครับประสบความสำเร็จคือคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกในปี 2014 และก็คว้าที่ 3 ในปี 2010 แล้วก็คว้าแชมป์ฟีฟ่าคอนเฟเดเรชั่นคัพในปี 2017 แล้วก็ในยูโรเนี่ยในปี 2008 เป็นรองแชมป์ในปีนั้นนะครับส่วนรางวัลส่วนตัวเนี่ยโอ้โหเรียกว่าเยอะแยะมากมายเลยนะครับ Sport Bild German Sport Manager of the Year ในปี 2010 ครับ German Football Man of the Year 2011 แล้วก็ 2014 นะครับแล้วก็เรียกว่าเป็นผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมของ World Soccer Award Manager of the Year ในปี 2014 อีกด้วยเรียกว่าโอ้โหผู้จัดการทีมคนนี้เนี่ยประสบความสำเร็จมากมายแต่หลายคนก็บอกว่าหมดยุคแล้วหรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้ครับโยกี้เลิฟเนี่ยกลายเป็นคนที่ถูกขับไล่ไปซะแล้วแต่ก็เข้าใจในมุมของแฟนบอลนะครับเพราะผลงานนั้นแย่อย่างเห็นได้ชัดคิดว่าเลิฟจะสามารถพาทีมชาติเยอรมันทีมนี้ไปได้ไกลขนาดไหนในยูโร หรือคิดว่าเลิฟเนี่ยจะโดนปลดซะก่อนก่อนที่ยูโรจะเตะก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับและคิดว่าถ้าเลิฟโดนปลดก่อนยูโรจะเตะใครจะเข้ามาคุมทีมชาติเยอรมันแทนที่ของโยกิเลิฟคนนี้และจบยูโรนี้ถ้าเลิฟเนี่ยได้คุมจนจบยูโรคิดว่าใครจะเข้ามาคุมก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมและนี่ครับก็เป็นเรื่องราวของตำนานวีรบุรุษของชาติผู้ถูกขับไล่โยคิมเลิฟเรื่องเด็ด 7 ยับกับช่องของ Hattrick Hero นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ